สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการ My Way กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าพูดถึงจังหวัด Chiang Mai ของเราแล้วก็ภาคเหนือแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องนึกถึงอย่างแน่นอนเลยก็คือโคมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ My Way พามากันที่ชุมชนที่เป็นแหล่งผลิตโคมที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ชุมชนเมืองสาตรหลวงค่ะ
พอเดินเข้ามาบริเวณชุมชนแล้วนะคะ เราก็จะเห็นค่ะร้านขายโคมรวมถึงชาวบ้านที่นั่งทำโคมให้เราเห็นกันจะๆเลย
อันดับแรกเนี่ยต้องขึ้นเขียนแบบก่อน แบบโครงสร้างก่อนสัดส่วน ว่ารู้ สัดส่วนเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็มาออกแบบแปลน ออกแบบแปลนเสร็จก็เตรียมวัสดุ
แล้วที่นี่ทำมากี่ปีแล้วอะคะ
โอ้ สมัย ปู่ย่าแล้วก็แม่ แล้วเราเป็นรุ่นที่สาม
คุณลุงคุณป้าที่นี่ก็ใจดีมากๆเลยนะคะ ให้ฟางเข้าไปดูการทำโคมด้วยล่ะค่ะ แต่ละคนนะคะเรียกได้ว่าเป็นเซียนการทำโคมเลยทีเดียว และการที่อยู่กับการทำโคมมานานแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ จึงทำให้พวกเขานะคะ ได้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง
แต่ก่อนนี่เวลาว่าง หลังจากทำนาแล้วก็ทำเฉพาะ เอาแขวนตามวัดนะครับทีนี้ก็โอ้ทั่ว โรงแรม งานออร์แกไน ไปหมดเลย
มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะก่อนนี้มันก็แบบหนึ่งมันก็แบบเก่าๆเดี๋ยวนี้ก็ เขาเอาแบบมาให้มาดูแล้วก็ทำตามแบบ
จากก่อนเป็นโครงไม้บัดนี้ก็เป็นโครงเหล็กพ่อง ความทนทานแล้วแต่เปิ้นจะสร้างเนี่ย
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยังคงรักษาเอาไว้ แม้ว่าจะมีออเดอร์สั่งเข้ามาเป็นพันชิ้นก็ตาม ก็คือความทุ่มเทและก็การทำโคมด้วยมือค่ะ เหมือนกับคุณยายบัวไหล คุณยายเนี่ยยังคงใช้วิธีการทำโคมแบบเดิม ตั้งแต่อายุ 12 มาจนเดี๋ยวนี้เนี่ย 80 ปีแล้วล่ะค่ะ
ยายที่จะจักตอกนะจักด้วยมือเอามีดเราทีละเส้นละเส้น เคย อันนะเคยซื้อเครื่องจักตอกมา มันบ่ดีอ่ะ มันสู้เขาจักมือบ่ได้ทำด้วยมือนะดีที่สุดละ
แล้วเวลาเราทำออกมาเราจะทุ่มเทมาก เหมือนเราสมมุติว่า ประสบการณ์เนี้ย จุดด้อยมีตรงไหนเราก็เตรียมเข้าไป
คนอื่นมาชมว่าโอ้งามงามเราก็ภูมิใจอ่ะ
รูปแบบแล้วก็วิธีการของการทำโคมอาจจะได้รับผลกระทบ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปจากยุคสมัยบ้างค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ แม้ว่าวัฒนธรรมของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนก็ตาม ก็ยังคงมีสิ่งที่มีคุณค่าหลงเหลือให้กับคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้อยู่เสมอ แล้วกลับมาพบกับรายการ My Way กันได้ใหม่ในเทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ